เธอเม้มริมฝีปากแล้วเก็บลูกประคำไว้ในกระเป๋าเมื่อยันขจัดปราณชั่วร้ายได้กลิ่นของความชั่วร้ายนั้นมันอยากจะเข้ามาห่อหุ้มลูกประคำแต่ก็ถูกหนูน้อยผลักออกไป นี่คือหลักฐานชั้นดีจะทำลายทิ้งตอนนี้ไม่ได้ และเนื่องจากมีโต๊ะบังอยู่พวกเธอจึงไม่เห็นความเคลื่อนไหวของหนูน้อย เมื่อเรื่องดีๆถูกทำลายครั้งแล้วครั้งเล่าเถาหลันเองก็ไม่มีอารมณ์จะอยู่ต่อแล้วเธอกลัวว่าอีกประเดี๋ยวจะถูกโจโจทำให้โมโหจนตายเธอจึงรีบหาข้ออ้างเพื่อขอตัวกลับก่อน ระหว่างทางกลับโจโจลอบมองเหวินเหยาแล้วถามเสียงแผ่วว่าป้าสะใภ้สี่ที่หนูทำไปในวันนี้ป้าสะใภ้จะคิดว่าหนูไม่มีมารยาทไหม แต่หนูน้อยไม่มีทางเลือกแล้วหากเธอไม่แย่งลูกประคำมาพี่เจ็ดก็ต้องถูกทำร้ายอีก ได้ยินแบบนั้นเหวินเหยาจึงหันไปมองหนูน้อยเมื่อเห็นว่าหนูน้อยรู้สึกผิดเธอก็อดยิ้มไม่ได้ไม่หรอกจะถึงแม้ว่าป้าจะไม่รู้ว่าทำไมโจโจถึงได้มองหลันหลันเป็นศัตรูแต่บางครั้งคนเราก็เป็นเช่นนี้เราอาจไม่ถูกชะตากับใครบางคนอย่างบอกไม่ถูกแต่ไม่เป็นไรแค่หลังจากนี้โจโจต้องเก็บซ่อนความคิดของตนเองบ้างเพราะถ้าเราแสดงออกอย่างตรงไปตรงมามากเกินไปเราจะเสียเปรียบเอาได้ เธอไม่ได้อธิบายความรู้สึกไม่ได้เพราะเธอมีทั้งเหตุผลและหลักฐาน แต่หนูน้อยไม่ได้พูดออกมาเธอแค่พยักหน้ารับอย่างเชื่อฟังแล้วจับมือป้าสะใภ้เอาไว้ป้าสะใภ้สี่ไม่ต้องกังวลตอนลงจากเขาหนูเอาลูกประคำติดมาด้วย อาจารย์เจ้าอาวาสให้หนูมาเป็นลูกประคำที่ปลุกเสกและวางไว้หน้าพระพุทธรูปเพื่อรับควันธูปบูชามากว่าหนึ่งปีเต็มกลับไปหนูจะเอาไปสวมให้พี่เจ็ดจูซือเอี่ยจะต้องคุ้มครองพี่เจ็ดแน่นอน ได้จ้าได้ยินน้ำเสียงจริงใจของเธอแล้วเหวินเหยาไม่ปฏิเสธแต่กลับคิดว่ามันคงไม่มีประโยชน์อะไร เธอมองว่ามันเป็นเพียงลูกประคำธรรมดาเท่านั้น หลังกลับมาถึงคฤหาสน์โจโจพูดจริงทำจริงหนูน้อยมุดหน้าหาของในย่ามของเธออยู่นานในที่สุดก็หาลูกประคำเจอ หาเจอแล้วเธอพอลมหายใจออกมาในขณะที่กำลังจะเอาไปให้ฉินเฟิงนั้นปู่ฉินก็เรียกเธอไว้ โจโจปู่ขอดูลูกประคำในมือหนูหน่อยได้ไหม ได้ค่ะโจโจยื่นให้ชายชราอย่างไม่คิด ปู่ฉินรับมามองอย่างพิจารณาลูกประคำนี้ทำมาจากไม้จันเก่าแก่เนื้อดียิ่งไม้จันมีอายุนานเท่าไหร่ก็ยิ่งน่าเคารพและเกรงขามอบนลูกประคำมีอักษรสลักไว้ด้วย ตัวอักษรมันเล็กไปเขามองไม่ชัด ใช่ค่ะโจโจพยักหน้าคำที่สลักไว้บนลูกประคำคือปรัชญาปารมิตาสูตรสามารถสงบสติอารมณ์และขับไล่วิญญาณชั่วร้ายออกไปได้พี่เจ็ดสวมมันเหมาะสมที่สุดแล้ว ปู่ฉินพยักหน้าแล้วเพ่งมองอีกครั้งเขามักจะรู้สึกว่าลูกประคำนี้คุ้นตาเหลือเกินทันใดนั้นมีแสงสีขาววาบขึ้นในใจของเขาเขาพูดด้วยความประหลาดใจว่ามันคล้ายกับสไตล์ของอาจารย์อี้หยุนเลยใช่ไหม พูดจบโจโจก็อุทานอะออกมาคุณปู่รู้จักอาจารย์เจ้าอาวาสด้วยหรือคะ เช่นนี้หมายความว่าเป็นเขาจริงๆใช่ไหม ปู่ฉินพูดด้วยความตื่นเต้นว่าอาจารย์อี้หยุนนอกจากจะแตกฉานในธรรมแล้วท่านยังมีศิลปะที่ลึกซึ้งอีกด้วยภาพวาดของท่านนั้นหาชมได้ยากยิ่ง เหวินเหยาพยักหน้ารับคิดไม่ถึงเลยว่าโจโจจะรู้จักอาจารย์อี้หยุนด้วย พ่อของฉันชอบภาพวาดของอาจารย์อี้หยุนที่สุดเพียงแต่ว่าอาจารย์อี้หยุนเป็นนักบวชมีคุณธรรมสูงส่งไม่ยอมให้กิเลสเรื่องเงินของทางโลกมาแปดเปื้อน ดังนั้นภาพวาดของเขาจึงถูกมอบให้แก่ผู้ที่ถูกลิขิตไว้เท่านั้นแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรจู่ๆเมื่อสองปีก่อนก็มีภาพวาดของอาจารย์อี้หยุนถูกขายทอดตลาดตอนแรกฉันนึกว่าภาพวาดพวกนั้นถูกขโมยมา แต่พ่อของฉันได้ลองไปถามอาจารย์อี้หยุนถึงได้รู้ว่าเขาเป็นคนขายเองไม่รู้อะไรดลใจให้เขาตัดสินใจแบบนี้อาจเป็นเพราะในวัดเกิดปัญหาหรือเรื่องอะไรขึ้น พอพูดถึงเรื่องนี้โจโจก็รู้สึกละอายใจขึ้นมา หนูน้อยพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเสียจนแทบจะไม่ได้ยินไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอกแค่พวกเขารับอุปการะหนูต่างหาก ตอนนั้นวัดยากจนมากศิษย์พี่ศิษย์น้องต่างคร่ำครวญบ่นว่าท้องหิวอาจารย์เจ้าอาวาสจนปัญญาถึงต้องนำภาพวาดไปขายต่อมาพอนางได้ย้ายไปอยู่อารามเต่าวัดก็กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งและอาจารย์เจ้าอาวาสก็ไม่ต้องขายภาพวาดอีก ปู่ฉินพอรู้เรื่องภายในอยู่บ้างเมื่อได้ยินคำพูดของลูกสะใภ้เขาก็หัวเราะออกมาแต่ไม่ได้พูดอะไร เหวินเหยากลับรู้สึกสงสัยมากเธอไม่เข้าใจว่าคำพูดของเธอมีตรงไหนผิดหรือไม่แต่เธอก็ไม่ได้คิดมากกลับพูดหยอกล้อหนูน้อยว่าคิดไม่ถึงเลยว่าโจโจจะเคยมีวาสนาได้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อี้หยุนอยู่ช่วงหนึ่งพ่อของฉันอยากไปนมัสการเขามาโดยตลอดต่อไปนี้ถ้าเอ่ยถึงชื่อของโจโจไม่รู้ว่าอาจารย์อี้หยุนจะยอมมาพบพ่อของฉันไหม โจโจส่ายหน้าแล้วพูดอย่างจริงจังอย่าบอกชื่อหนูเลย เพราะอาจไม่มีโอกาสแม้แต่จะเข้าประตูวัดเสียด้วยซ้ำนับตั้งแต่หนูน้อยย้ายไปอยู่ที่อารามเต๋าเหล่าพี่น้องในวัดต่างกลัวว่าเธอจะกลับมาขนาดหนูน้อยไปเยี่ยมพวกเขาในช่วงวันหยุดเธอก็สามารถพูดคุยกับพวกเขาผ่านประตูได้เท่านั้น พวกเขาเอาแต่อ้างว่าเธอไม่ใช่พุทธศาสนิกชนอีกต่อไปไม่สามารถเข้าไปในวัดได้แต่หนูน้อยรู้ว่าแท้จริงแล้วพวกเขากลัวชะตาชีวิตล้างผลาญเงินทองของเธอมากกว่า เฮ้ย เดิมทีเหวินเหยาแค่ล้อเล่นไม่ได้อยากจะทำอย่างที่พูด ปู่ฉินคืนลูกประคำให้เธอโจโจรับมาแล้วก็วิ่งไปที่ห้องของฉินเฟิง หนูน้อยเข้าไปได้ไม่นานก็ออกมาอีกครั้งและเมื่อเห็นว่าเหวินเหยากำลังเข้าครัวอยู่เธอจึงย่องไปหาปู่ฉินแล้วกระซิบบอกบางอย่างแก่เขา ปู่ฉินเปลี่ยนสีหน้าไปทันที อะไรนะ